ไปครับไปครับ
เชิญเข้าสนามครับ
วัยรุ่นของบ้านใหม่นำไปครับวัยรุ่นของบ้านใหม่นำ
มีแววเหรอครับ แล้วเดี๋ยวผมจะประกาศเรียก จับสลาก
ไปครับ
ปลายทางนะ คนเข้ามาไม่เรียน ครับส่งตัวแทนมาจับสลากเลยครับรุ่นโอเพ่นครับ
ไปครับไปครับ ครับแรงครับรุ่นนี้แรง
เดี๋ยวเราจะเลือกเลยนะครับถ้าใครไม่มาเราจะ
ชอบครับรุ่นนี้ชอบชอบชอบ
ข้ามไปเลยนะครับ ถ้าใครไม่มาเราจะข้ามไปเลยนะครับรุ่นโอเพ่นนะครับเราจะเลือก
มาครับรุ่นนี้บันเทิงครับ วอร์มเครื่องครับวอร์มเครื่องครับ ยังวอร์มเครื่องอยู่ครับยังวอร์มเครื่องอยู่ ช่างเบียร์ไปไหนครับยังไม่เห็นช่างเบียร์เอาลงมาครับ เมียสั่งลุยผมไปไหนครับ เมียสั่งลุยไปไหนครับ เมียสั่งลุยไปไหนครับเอาขึ้นไปแล้วหรือเปล่าครับเมียสั่งลุย นี่ครับช่างเปิ้ลช่างเปิ้ลนะ
แต่ละทีมส่งตัวแทนมาได้เลยนะครับ รุ่นโอเพ่นนะครับโซ่80นะครับ จบคู่นี้แล้วเดี๋ยวผมจะประกาศเรียก จับสลาก น้องเอมนะครับน้องเอม รอสักครู่นะครับจะ โชคดีน้ำใจให้ท่านแล้วนะครับนี่เป็นคู่สุดท้ายของรอบนี้นะครับ ตัดโอเคครับ ปล่อยน้องเอมออกไปเลยครับ งานทางธนกิจครับยอมให้เข้านะครับขอขอบคุณน้ำใจทางโทร ครับขอบคุณครับ ยังมี ชื่อนะครับผู้โอเพศ ทีมงานนะครับผู้ว่างท่านเตรียมรถเตรียมเครื่องของท่านให้พร้อมนะครับ ทางเรา คนเข้ามาเตรียมแล้วคู่แรกนะครับทอธุรกิจ E เจอกับทอธุรกิจ C คู่ที่สองช่างไก่ A เจอกับช่างไก่ B คู่ที่สามทอธุรกิจ E เจอกับผลจ๋า คู่ที่สี่น้ำเอ็นเจอกับทอรับรีไซเคิลบีคู่ที่ห้าทอธุรกิจ C เจอกับทอธุรกิจ B คู่ที่หกเสียตีบ่อปลาเจอกับช่างไก่ A คู่ที่เจ็ด อากีมุดดินเจอกับเสียตีบ่อปลาคู่ที่แปดลุงตั้มเจอกับช่างไก่บี คู่ที่เก้าทอธุรกิจซีเจอกับลมคุณช่างนุคู่ที่10เสียตีบ่อปลาได้บายนะครับ อันนี้จะมีใคร ตายหรือเปล่าผมไม่รู้นะคุณต้อง ฮัลโหล ทีมงานที่สมัครรุ่นโอเพ่นนะครับส่งตัวแทนมาจับสลากเลยครับ ทีมงานรุ่นโอเพ่นนะครับ โอเพ่นจริงๆนะครับอยู่ไหนครับ
มาครับช่างเบียร์มาแล้วครับช่างเบียร์มาแล้วช่างเบียร์วัดสุดครับ
นำรถมาที่กองบริการเลยนะครับ ฮัลโหล
ครับช่างเบียร์วัดสุดครับ
คู่แรกนะครับจกจ๋านะครับ
คู่แรกจกจ๋าเลยครับคู่แรกจกจ๋าเลยครับ
เจอกับรองเฟืองนะครับคู่ที่สองนะครับรองเฟืองนะครับ
เจอกับรองเฟืองครับจกจ๋าเจอกับรองเฟืองครับคู่แรก
วัยรุ่นคลองเขื่อนวัยรุ่นคลองบ้านใหม่นะครับ คู่ที่สามนะครับเมียสั่งลุยนะครับ เจอกับวัยรุ่น คลองบ้านใหม่นะครับคู่ที่สี่
เจ๊
คู่ที่สี่นะครับช่างเบียร์วัดสุดนะครับ เจอกับวัยรุ่นบ้านใหม่นะครับคู่ที่ห้าจกจ๋านะครับเจอกับรองเฟืองนะครับคู่ที่หก เมียสั่งลุยนะครับเจอกับจกจ๋านะครับคู่ที่เจ็ด รองเฟืองนะครับ เจอกับรองเบียร์วัดสุดนะครับ
เดี๋ยว
คู่ที่แปดนะครับเมียสั่งลุยนะครับเจอกับวัยรุ่นคลองใหม่นะครับบ้านใหม่นะครับคู่ที่เก้า
วัยรุ่นของบ้านใหม่ฮะวัยรุ่นของบ้านใหม่แข่งยังครับ กำลังจะเริ่มครับกำลังจะเริ่มครับ
รองเฟืองนะครับเจอกับเมียสั่งลุยครับคู่ที่10รองเบียร์วัดสุดนะครับเจอกับวัยรุ่นบ้านใหม่นะครับ
มาครับมาครับบันเทิงครับนี่ครับจกจ๋ามาแล้ว
คู่ที่11นะครับวัยรุ่นบ้านใหม่นะครับบ๊ายบาย
นี่ครับจกจ๋ามาแล้วครับ
คู่แรกนะครับจกจ๋าอยู่แดง
จกจ๋าอยู่แดงครับ
รองเฟืองอยู่น้ำเงิน
รองเฟืองอยู่น้ำเงินครับ
นำรถไปได้เลยครับ คู่แรก คู่ที่สองรองเฟืองนะครับเจอกับวัยรุ่น คลองบ้านใหม่
บันเทิงครับจกจ๋ามาแล้ว
อยู่น้ำเงิน คู่แรกนะครับ
แล้วจกจ๋าอยู่ฝั่งแดงครับจกจ๋าอยู่ฝั่งแดงครับ
จกจ๋ากับรองเฟือง
เดี๋ยวก่อน ท่านที่จะวัดเครื่องตรงนี้นะครับ ถอดเครื่องเสร็จแล้วขอเจ้าของเครื่องหนึ่งคนกรรมการวัดหนึ่งคนนะครับอยู่เจ้าของเครื่องอยู่ได้แค่คนเดียว แล้วกรรมการวัดหนึ่งคนนะครับจะได้ ไม่มีปัญหากัน ไม่ใช่ได้ไปวุ่นวายกัน
คู่หนึ่งนะครับจกจ๋าอยู่แดงนะครับจกจ๋าอยู่แดง รองเฟืองครับรองเฟือง
มาครับมาครับ
อยู่น้ำเงิน
ทยอยมากันแล้วครับ
ขอดูหมายเลขก่อนที่ไหน
นี่ครับโอเพ่นเบนซินครับ บันเทิงครับงานนี้บันเทิงฮะบันเทิงครับ
อบต. วีระอยู่ไหนครับ เชิญที่กองอำนวยการด้วยครับอบต.วีระครับเชิญครับ
โอ้โห สิ่งที่หลายๆท่านรอคอยฮะมาแล้วครับตอนนี้มาแล้วครับ
สีแดงคู่แรกครับจกจ๋านะครับ
ลองเฟืองสู้ๆแม่
จกจ๋าอยู่แดงนะครับรองเฟืองอยู่น้ำเงินนะครับ
อันนี้บอกว่าช่างเบียร์ครับ
กรรมการติดสตาร์ทใช้สิทธิ์จับเวลาเลยครับถ้าไม่เข้า ท่านแจ้งเลยครับถ้าไม่เข้าแจ้งเลยครับตัดสิทธิ์เลยครับ เราให้โอกาสท่านจริงๆแล้วนะครับท่านก็ไม่ทำเวลาครับท่านแจ้งแล้วนะครับ
มาครับมาครับ อันนี้นะก็ลองเฟืองครับลองเฟือง คู่แรกครับลองเฟืองนะเจอกับจกจ๋าครับ ลองเฟืองเจอกับจกจ๋าครับคู่นี้ครับ บันเทิงครับคุณผู้ชมครับบันเทิงครับ
คู่ที่สองเป็นตัวนะครับรองเฟืองเออยู่แดง วัยรุ่นของรถใหม่บีอยู่น้ำเงินนำรถมาจุดสตาร์ทเลยครับ
อ้าวอ้าวเอาไปอ้าวยังไงครับยังไงครับยังไงยังไงอ้าวดับไปครับดับไปครับจกจ๋าดับไปครับจกจ๋าดับไปครับ
คู่แรกนะครับ
ลองเฟืองไปครับลองเฟืองไปแล้ว มาจกจ๋าพลาดไปครับ ออกดับครับออกดับไปฮะออกดับไปครับ
ลองเฟืองเป็นผู้ชนะนะครับคู่แรกนะครับ
คู่แรกครับลองเฟืองเข้าไปครับลองเฟืองเข้าไปฮะ
ลองเฟืองเอเป็นผู้ชนะ นะครับ
จกจ๋าไปไม่ได้ครับนี่ครับจกจ๋าไปไม่ได้ครับโอ้โหงานเข้าครับ
ตอนนี้ผมมองไม่รู้แล้ว มันแดงมาอยู่ฝั่งไหน
โอ้โหจกจ๋างานเข้าเลยครับ
แดงอยู่ฝั่ง มองไม่เห็นแล้วนะ
จุด
เส้นชัย
เส้นชัยนะครับถ้า ท่านรู้แล้วสารงานด้วยนะครับว่า
จกจ๋างานเข้าครับ
ฝ่ายแดงหรือฝ่ายน้ำเงินเข้านะครับ
มีไฟฉายไหมครับไฟฉาย
ช่างเบียร์ครับเร็วจนมองไม่ทัน
ส่งสัญญาณนะครับเส้นชัยกรรมการ
สวัสดีครับแชร์ไปแล้วครับขอบคุณมากครับแชร์ไปครับแชร์ไปครับ
ไฟฉายก็ได้ครับตีสัญญาณมาว่าแดงหรือน้ำเงินเข้านะครับคู่ต่อไปนะครับ
พี่บัญญัติครับขอบคุณมากครับ โอเพ่นเบนซินครับโอเพ่นเบนซินนะ
คู่สองครับรองเฟืองเอ
ยังไม่จบนะครับนี่รุ่นสุดท้ายครับ
อยู่แดงนะครับกับวัยรุ่นคลองบ้านใหม่นะครับครับพร้อมไหมครับถ้าไม่พร้อมไม่สุด
อันนี้เดี๋ยวเขาต้องยกออกแล้วครับเดี๋ยวต้องยกออกแล้วครับ
ครับเห็นไฟครับเห็นไฟ
สตาร์ทไปเลยครับ
กรรมการเส้นชัย
ยกแล้วครับยกแล้วครับ
เตรียมไฟฉายนะครับ คันไหนเข้าเส้นชัยเปิดไฟด้วยนะครับ
คู่ที่สองนะครับ รองเฟืองเอ็ม
มาดูคู่ที่สองกันครับ
เจอกับวัยรุ่นคลองบ้านใหม่อยู่ดี
ลองเฟืองกับวัยรุ่นของบ้านใหม่ครับคู่นี้
เข้าสนามครับเข้าสนาม
ไปครับไปครับไปครับ
เตรียมเข้าสนามครับ
วัยรุ่นของบ้านใหม่นำไปครับวัยรุ่นของบ้านใหม่นำไปครับลองเฟืองตามอยู่ครับลองเฟืองตามอยู่ฮะลองเฟืองจะ
ดูแลหน่อยครับ
สายน้ำนะครับเห็นอยู่ตรงนี้ไม่รู้ได้ว่าใครเข้า
ขึ้นมาได้หรือเปล่าครับมาดู ลองเฟืองจะขึ้นมาได้หรือเปล่าครับ
ใครเข้านะครับ
ขึ้นได้หรือเปล่าขึ้นได้หรือเปล่าครับ
ส่งสัญญาณบอกมาด้วยนะครับ
ปึ๊บ เรียบร้อย ใครเข้าครับใครเข้าครับ
ครับขอบคุณครับสายทางเส้นใจครับใช่ครับตีใจอย่างนี้พอรู้ครับ
น้ำเงินเข้าไปครับน้ำเงินเข้าไปครับ น้ำเงินเข้าไปครับ วัยรุ่นของบ้านใหม่น้ำเงินครับนี่ครับเมียสั่งลุยครับโอ้โหไฟกระพริบด้วยครับ
เข้าสนามครับเงิน เดี๋ยวเข้าสนามหน่อยครับ
ไปครับไปครับไปครับคุณผู้ชมครับไปแล้วครับเมียสั่งลุยไปได้หรือเปล่าวัยรุ่นของบ้านใหม่นำไปครับนำไปครับวัยรุ่นของบ้านใหม่นำไปครับเมียสั่งลุยกำลังขึ้นครับกำลังขึ้นแล้วขึ้นได้หรือเปล่าครับไม่งั้นเมียไม่ให้เข้าบ้านครับโอ้แรงครับเมียสั่งลุยขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วมาดูปลายเส้นครับปลายเส้นครับ โอ้น้ำเงินเข้าไปครับน้ำเงินเข้าไปฮะ
ครับ คู่สามนะครับน้ำเงินนะครับ
วัยรุ่นของ
คู่
สตาร์ทจับเวลาเลยครับเหลือเวลาเท่าไหร่ครับ
ผมว่า <laughs> เลยเวลาแล้วอ้าว
ถ้า
เสียบถึงไหมถึงไหม
หมดเวลาท่านปล่อยรถออกไปเลยครับเราจะได้รู้ให้เขาเข้าเส้นชัยไปเลยครับ
ถึงเปล่า
ดับไฟแล้วปล่อยไปเลยครับถ้าเกิน3 นาทีดับไฟแล้วปล่อยไปเลยครับ
ไปครับช่างเบียร์วัดสุดไปแล้วครับไปแล้วครับ ช่างเบียร์วัดสุดไปแล้วครับ
ครับมันเลยเวลาถ้าจับเวลาก็ปล่อยมันถือว่าคุณชนะแล้วครับคู่ต่อสู้เขาไม่เข้าเลยครับ
ไปครับช่างเบียร์วัดสุดไปแล้วครับช่างเบียร์วัดสุดไปแล้ว วัยรุ่นของมันใหม่มาไม่ได้ครับ
คู่ที่สี่นะครับ ช่างเบียร์วัดสุดนะครับ
ไปครับไปแล้วครับไปแล้ว
เข้าเส้นชัยนะครับคู่ที่ห้าครับจบจ๋าครับอยู่แดง
ช่างเบียร์วัดสุดเข้าไปครับ
และเมืองบีครับอยู่น้ำเงิน
นำมันยังมีหัวใจเข้ามา
ระห้ว่างเมียสั่งลุยกับ วัยรุ่นของบ้านใหม่โอเคครับคู่นี้เขาไม่เข้าจุดสตาร์ทนะครับ
ครับ วัยรุ่นพอบ้านใหม่นะครับเข้าเส้นชัยนะครับ
ใช่ไหม เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มไฟนะครับ <laughs> พอไม่ไหวจริงๆครับ
คู่ที่9นะครับรองเมืองบีกับเมียสั่งลุยนะครับคู่ที่ 9รองเมืองบีอยู่แดงเมียสั่งลุยอยู่น้ำเงินนะครับ
ไม่ไหวครับ คือผมก็อยากจะถ่ายทอดให้นะครับจริงๆผมก็ชอบรุ่นนี้มากครับ จริงๆผมก็ชอบรุ่นนี้มากๆครับแต่มันมองไม่เห็นอะไรเลยครับ
ใครพร้อมแล้วเข้าจุดสตาร์ทเลยครับแล้วติดจับเวลาเลยครับ
โดยเฉพาะเวลาที่มันมีแสงอยู่ข้างหลังยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยครับมันมองไม่เห็นเลยเหมือนเราถ่ายย้อนแสงด้วยอะไรประมาณนี้ครับมันก็จะทำให้มืดหนักขึ้นนั่นเอง
เรามืดกันแล้วนะครับ
นี่ครับรถนะฮะก็ รถที่เสียก็ เข็นกลับมาแบบนี้ครับ
นักแข่งท่านไม่เข้าจุดสตาร์ทเพื่อที่จะจับฟาวหรือท่านไม่พร้อมทั้งสองทีมครับ
มันมองอะไรไม่เห็นนะฮะ ขออภัยแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมทุกท่านนะขออภัยนะขออนุญาตนะครับตัดการไลฟ์สดนะฮะแค่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยววันที่24เจอกันที่วัดชวีภูรังสรรค์นะครับแล้วกับการแข่งขันเรือเร็วนะครับเดี๋ยวไปเจอกันนะ
คู่ที่9 นะครับรองเฟื
อาทิตย์หน้าครับอาทิตย์หน้านะฮะเดี๋ยวเจอกันนะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ
องบีอยู่แดงนะครับเมียสั่งลุยอยู่น้ำเงินนะครับยังไม่มีใครเข้าจุดสตาร์ทเลยนะครับ
ลาไปก่อนนะฮะ คือมันมองไม่เห็นจริงๆครับผมมองไม่เห็นจริงๆครับ อยากจะถ่ายให้ดูต่อนะครับมันมองไม่เห็นจริงๆนะฮะ <laughs> มืดครับ สุดๆแล้วครับสุดๆแล้วครับ เจอกันใหม่นะครับเจอกันใหม่นะครับ
ผมไม่รู้ลมหนาวมาลมฝนมานะครับ
ไปลาไปก่อนนะครับโชคดีทุกท่านนะฮะโชคดีนะครับ